ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะยังอยู่กับแอป IbisPaint เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำเครื่องมือบรัชในแอป IbisPaint กันนะคะ ว่าบรัชเนี่ยมันมีบรัชรูปแบบไหนบ้าง เอาแบบคร่าวๆนะคะ ที่ใช้บ่อยๆเลย แล้วก็การปรับขนาดบรัช แล้วก็สีของบรัชนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เลือกเครื่องมือบรัชเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดหน้าแอปขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เรามาดูตรงแถบด้านล่างนี้นะคะ ตรงส่วนด้านบนเนี่ยก็คือการปรับขนาดของบรัชนั่นเองค่ะ ว่าต้องการใหญ่เล็กขนาดไหนนะคะ ในถัดมานะคะก็จะเป็นความโปร่งใสของเส้นที่เราวาดลงไปนะคะ ว่าต้องการโปร่งใสขนาดไหน ทึบขนาดไหนนะคะ ต่อมาส่วนที่ถัดจากรูปบรัชนะคะ ที่เป็นรูปวงกลมตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกเข้ามาค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมีบรัชรูปแบบต่างๆนะคะ มีทั้งหัวจุ่มแบบแข็งนี่ก็คือตัวบรัชที่ใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็แบบ marker แบบแข็งและแบบอ่อนนะคะ แล้วก็มีแบบบรัชนะคะ นี่ก็จะเป็นบรัชที่ใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายบรัชที่มีความน่าสนใจ แล้วก็มีลายเส้นที่สวยมากๆเลยนะคะ มีอีกเยอะเลยค่ะส่วนสีของบรัชแล้วก็เข้ามาเปลี่ยนได้ตรงที่เปลี่ยนสีแถบสีตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งตรงส่วนของแถบสีเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นของมันอยู่นะคะ อย่างการเพิ่มสี การลบสี การเลือกสีนะคะ ในคลิปก่อนแล้วก็ได้พูดไปแล้วนะคะ หากใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ในส่วนของบรัชหัวจุ่มนะคะ ตัวนี้นะคะ ปกติเนี่ยเวลาเราเขียนนะคะ มันก็จะเป็นหัวมนๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ หัวมนๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากเราต้องการให้มันเป็นหัวแหลมนะคะ ให้เราคลิกเลือกที่ คลิกเลือกที่มือตรงนี้นะคะ ด้านบน ตรงแถบด้านบนนะคะ ที่อยู่ด้านข้าง รูปสี่เหลี่ยมปะปะกับไม้บรรทัดตรงนั้นนะคะ อยู่ระหว่างสองอันนี้นะคะ ก็คือรูปมือตรงนี้ค่ะ ให้เราคลิกเข้ามานะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย ให้มาดูตรงหัวข้อที่เขียนว่าการบังคับให้เฟดค่ะ เมื่อเราคลิกเลือกไปแล้วนะคะ คลิกเปิดนะคะ เห็นไหมคะ ตรงหัวบรัชมันก็จะมีความแหลม มีการเฟดของมันให้นะคะ และในส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าอุปกรณ์การวาดเนี่ย เราก็สามารถคลิกเลือกได้นะคะ ว่าเราต้องการแบบไหน สมมติเราเอาเป็นเส้นตรงนะคะ เราต้องการที่จะเขียนเส้นตรงนะคะ มันก็จะเป็นเส้นป่ามาให้เราอย่างนี้นะคะ ต้องการมุมไหนแบบไหน เฉียงไปทางไหน หรือว่าเส้นตรงแนวตั้งแนวนอน ก็เลือกได้เลยนะคะ พอเราปล่อยมือปุ๊บ มันก็จะเป็นเส้นตรงออกมาให้แบบนี้เลยค่ะ พอเราไม่ต้องการที่จะใช้เส้นแบบหัวแหลมในการบังคับให้เฟดแล้วนะคะ แล้วก็กดปิดไปได้ค่ะ และเรามาดูอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ใช้บ่อยนั่นคือตัวบรัชค่ะ ตัวบรัชตัวนี้เนี่ย เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบฟุ้งๆนะคะ เป็นแบบแบบฟุ้งๆนะคะ เรากดปิดอันนี้ไปก่อน เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบฟุ้งๆแบบนี้นะคะ สามารถเลือกสีได้ค่ะ ต้องการแบบไหน ก็สามารถ ที่จะเลือกสีแล้วก็ระบายสีตามที่ต้องการได้นะคะ ถัดมานะคะ ตรงส่วนที่ปรับแต่งเองเนี่ย ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบัตรที่เราปรับแต่งเองนะคะ อย่างตัวบัตรเนี่ย ก็จะมีการปรับแต่งความโปร่งใส ลวดลายของมันนะคะ รูปร่าง แบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้นะคะ ความหนาทึบ ความโปร่งใส ความเบลอ เท่าไหร่ เราก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ และในส่วนที่เราปรับแต่งเนี่ย ตรงบัตรที่เราปรับแต่ง มันก็จะมาขึ้นตรงส่วนที่เขียนว่าปรับแต่งเองนะคะ มันจะขึ้นมาที่หัวข้อนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนที่เราใช้แบบบ่อยๆนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นการแนะนำบัตร แล้วก็การปรับแต่งบัตร การใช้บัตรต่างๆนะคะ